สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ Redmi 15C ครับ ก็เป็นสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคาไม่ถึง 4,000 บาทนะครับ ในคลิปนี้ผมก็อยากจะนำเข้ามาลองเล่นเกม ลอง test เกมให้ทุกคนดูกันนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นคิวตัวเกม Free Fire เดี๋ยวเรามาดูกันว่า feeling ในการเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เป็นมือถือที่เปิดตัวมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าตัวผมเองเนี่ยเพิ่งมีโอกาสได้เครื่องมาเนาะ ก็อยากจะนำเข้ามา test เกมให้ทุกคนดูนะครับผม ราคาค่าตัวเนี่ยคือดีมากๆเลยนะครับ วางจำหน่ายด้วยกัน 2 รุ่น จะมีตัวแรม6 ROM 128 ที่เราได้มาเนี่ยจะขายอยู่ที่ 3,499 บาทเอง แล้วก็ตัวแรม8 ROM 256 เนี่ยจะขายอยู่ที่ 3,999 บาทครับ ก็ราคาดีมาก สเปคการใช้งานให้มาก็ดีครับผม ตัวชิปของเขานะครับก็จะเป็นตัว MediaTek Helio G81 Ultra นะครับทุกคน ตั้งค่ากราฟิกปรับได้แบบนี้นะครับ กราฟิกปรับระดับสูงได้เนาะ โหมดประสิทธิภาพเนี่ยถ้าผมเปิดปุ๊บเนี่ยไอ้พวกนี้มันจะ drop ลงนะครับทุกคน frame rate มีขั้นสูงให้ปรับนะ ผมก็จะปรับไว้ตรงนี้สีสันสดใสนะครับผมประมาณนี้ครับในส่วนตัวตั้งค่ากราฟิกของเขา มาลุยกันครับผม สเปคของเขาเป็นยังไงบ้างสำหรับสมาร์ทโฟนจากทางหมีใน rate ราคาแบบ 3,000 ต้นๆเนี่ยก็ได้หน้าจอมาใหญ่มากครับ ใหญ่กว่าชาวบ้านเขาเลยไซส์หน้าจออยู่ที่ 6.9 นิ้วนะครับผม ความละเอียดที่ได้มาเนี่ยเป็น HD Plus เนาะเป็นจอหยดน้ำนะครับ แล้วก็ refresh rate เนี่ย 120 Hz ตัวชิปก็จะเป็นตัว MediaTek Helio G81 Ultra ครับ ลำโพงก็คือเร่งได้ 200% แบบนี้นะครับ เป็นลำโพงตัวเดียวอยู่ตรงนี้ ก็เสียงก็โอเคดีครับผม แบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมนะครับ ชาร์จไว 33 วัตต์ ตัวนี้เชื่อมต่อ 4G นะครับผม ก็ยังไม่ได้รองรับ 5G แต่อย่างใดเนาะ Wi-Fi เนี่ยจับได้ตัว 2.4 GHz 5 GHz นะครับ สเปคการใช้งานโดยรวมส่วนตัวมองว่ามือถือใน rate ราคานี้สำหรับคนที่อยากจะซื้อมาแบบใช้งานครบๆสักหนึ่งเครื่อง ไม่อยากได้มือถือที่มันแพงมากนะครับ ผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์เลยเนาะไม่ว่าจะเป็นการดูคอนเทนต์แล้วก็เอามาไว้แบบใช้งานในส่วนตัวแอปธนาคาร หรือว่าในส่วนตัวแบบโซเชียลมีเดียตอบไลน์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ใช้งานได้ครับ คนที่จะซื้อแบบให้ญาติผู้ใหญ่ซื้อไว้เป็นเครื่องสำรอง ซื้อให้บุตรหลานผมว่าตัวนี้โอเคเลย เพราะว่าสเปคเขาค่อนข้างที่จะ ดีเลยนะครับผมก็จะได้โหลดไหมล่ะเนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปตอนแบบรอขึ้นเครื่องเลยแล้วกันอ่ะโอเค เห็นไหมพอเราจะตัดเข้าไปเนี่ยเขาก็มาแล้ว มาปล่อยไหลครับ ปล่อยไหล แฟบ ตัวละครก็โอเคครับ มีความคมชัดดีนะครับทุกคน จอใหญ่เนาะจอใหญ่สะใจครับ เวลาเราเล่นแล้วเราเห็นอะไรต่างๆได้กว้างมากยิ่งขึ้น ได้เต็มที่มากยิ่งขึ้น ราคา 3,000 ต้นๆครับทุกคน ผมได้ลอง test ROV ไปแล้วนะ PUBG Mobile ก็ลอง test แล้ว ส่วนตัวเกม Free Fire Max เนี่ย ผมว่าน่าจะพอเล่นได้ครับ แต่ถ้าใครคาดหวังว่าการเล่นเกมมันจะดีมากแบบเฮ้ยต้องปื๊ดป๊าดอันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเล่นแบบขำๆกับเพื่อนได้เล่นแก้ขัดได้ครับ แต่ว่าถ้าจะคาดหวังว่ามันจะต้องดีขนาดนั้นแบบต้องปื๊ดป๊าดเลยอันนี้ผมไม่แนะนำแล้วกันเนาะเพราะว่าเขาเป็นสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate แบบ อาจจะไม่ใช่ตัวเริ่มต้นของเขานะครับ ตัวเริ่มต้นของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัว Redmi Series A ใช่ไหมครับ ปัจจุบันก็จะเป็นตัว A5 เนาะอันนั้นขายแค่แบบ 2,299 ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแบบ รุ่นเริ่มต้นอีกในระดับหนึ่งแต่ว่าในส่วนการเล่นเกมเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบหวือหวาอะไรขนาดนั้นนะครับ ทุกคน เล่าให้ฟังประมาณนี้แล้วกันนะครับ เป็นมือถือคุ้มครับ เป็นมือถือคุ้ม โอ้โหเพื่อนลงแต่ที่มีคน ควบคุมร่มเองได้ตัวภาพ กราฟิก แสดงผลออกมาได้สวยนะครับ พวกเนี่ยครับ อาคารบ้านเรือนอะไรต่างๆ โอ้ ไหนละปืนได้เกาะแล้วเรา ถึงแม้ว่าจะเป็นเกาะเวล ธรรมดาเวลเริ่มต้นก็ตาม อย่างน้อยก็ได้เกาะครับ แล้วคนไปทำอะไรกันอยู่ตรงนั้นละจ้าอย่างเยอะ วิ่งเข้าบ้านหลังนี้ แล้วของหายากเนาะเกม Free Fire เนี่ย ถ้ารู้แหล่งน่าจะเจอแหละ แต่ส่วนตัวผมอะ ไม่ค่อยรู้แหล่งมันเท่าไหร่ โอเค ได้อูซี่มาหนึ่งกระบอกครับ พร้อมลุยบอกเลย ถ้าเราในแบบเข้าในที่ ภายในอาคารอย่างเงี้ยอาจจะดูมืดนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็พอมองเห็นอยู่ แต่ว่าออกมาข้างนอกเนี่ย ภาพสวย ชัดเจนแจ่มแมวครับ โอเค เก็บปืนได้ละ ปุ๊บ
ไปตรงนั้น
ได้ปืนได้กระสุนเพื่อนเราโดนแล้ว มองดูผ่านหน้าจอตรงนี้อาจจะดูมืดนะครับ แต่ถ้าดูแบบจากด้านที่ผมเล่นเนี่ยก็คือ ยังมองเห็นอะไรต่างๆชัดๆอยู่นะครับ โอ้โห เพื่อนตายหมดแล้ว เดี๋ยวดูก่อน มันมีที่ตรงไหนให้ช่วยบ้าง
ไปตรงนั้น
โอ้โห จะต้องวิ่งตัดไปทางนู้นเลยเหรอ โอเค ทุกคนคิดว่าผมจะรอดไหม ถ้าเราวิ่งไปปั๊มเพื่อน รอดแหละ เราต้องมั่นใจในตัวเอง แล้วมีคนแอบมาดูเราด้วยนะ น่าจะมาให้กำลังใจ แล้วมันมีคนอยู่แล้วตรงนั้นนะเนาะ
เข้าวงเร็ว
มีคนเฝ้าของอยู่แล้วใจเย็นเพื่อนใจเย็น เดี๋ยวเราจะค่อยๆแอบไป ถ้าภาษาอีสานบ้านผมก็จะค่อยๆจอบไปครับผม จอบไปดูสิ อุ้ยอุ้ยลั่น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  นี่ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ช่วยด้วย
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ช่วยแน่
กำลังยึด airdrop ตะเกียงแสง
ช่วยแน่นอนช่วยแน่นอน เฮ้ยไม่มีคนเว้ย
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ทุกคนคิดว่าผมจะ อยู่รอดไหม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อีกครึ่งหลอดอีกครึ่งหลอด ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วเรียบร้อย อีกนิดอีกนิดอีกนิดโอ้โห <laughs> โอเคครับผม คิดว่า ไอคนนี้ไม่น่าจะดึงเรา แต่ดูเขาเก่งนะดูกระเป๋าอย่างใหญ่เลยวิ่งอย่างเร็ว ก็เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับเจ้า Redmi 15C นะครับเป็นมือถือที่ขายในเรทราคาเริ่มต้นของเขา ก็ผมว่าเล่นได้ครับเล่นตัวเกม Free Fire เนี่ยได้เลยแต่ว่าก็ไม่อยากให้คาดหวังว่ามันจะปื๊ดป๊าดอะไรขนาดนั้นนะทุกคนเนาะ ส่วนตัวมองว่าเล่นได้ครับแล้ว เนี่ยภาพสวยกราฟิกดีด้วย โดยรวมส่วนตัวมองว่าเล่นได้เล่นได้เล่นขำๆกับเพื่อนได้นะครับ แชบ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เหลืออยู่คนหนึ่ง หรือเปล่าไอ้คนนี้ออกแล้วหรือเปล่าทำไมเพื่อนเราไม่ดึง ก็โอเคครับถือว่าลื่นไหล smooth ดียังไงแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดจบไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะมาลองเล่นลอง test ตัวเกม Free Fire ให้ทุกคนดูประมาณนี้แล้วกันเพราะผมเชื่อเลยครับว่าตัวเจ้า Redmi 15C เนี่ยจะเป็นสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีแน่นอนปัจจุบันเขาก็ขายดีอยู่แล้วครับเพราะว่า ยอดขายในช่องทางออนไลน์คือแบบโอ้โหเปรี้ยงป้างมากครับทุกคนขายเป็นพันๆชิ้นนะครับ เป็นพันๆเครื่องอ่ะเนี่ยพอวิ่งออกมาข้างนอกแล้วแบบโอ้โหโลกนี้สดใสมากภาพสวยภาพสว่างมากครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ